อุ้ย บ่อยแล้ว
บอกแล้ว
โอ้ยแหลกเลยวะ
<chuckles> ใส่หาว่าขึ้นรถละ <chuckles> ชี้ขึ้นดู
อุ้ยอะไรอีกน่า
ไปเลยไปเลย
เออเอา ลมกูบ่ชุบนะ
ไอ้เหี้ยอยู่อะไรอีกอะสไปเดอร์แมนเหมือนเนี่ย
เฮ้ยไม่เห็นรถวะโอ้กูตาลายไว้ไอ้เหี้ย มีแต่ซากรถวะ มันก็ขี่เร็วเนาะ บ่มีว่ามีแต่เรืออับปางกับซากรถ
สไปเดอร์แมน
สไปเดอร์แมนที่
แต่ก็ยังอยู่ได้เนาะ
อย่างงี้ละ
ซอมบี้โดดมาคาบคอไป
พยายามมีคนมาเงี้ยก็ยิงปังปังเลย ได้ทุกที่ทุกทางอ่ะ
<laughs>
หมดจัด
จีเนียสจัด
นี่มันการ cover รถแบบ IQ 200
เอ๊ะมีแหลกชิบหายไอ้เหี้ย
แม่งทั้งฝนทั้งแรง
มันแหลกอีหลี
เออหายละ
ฝนตกดีแล้ววะ ชูบเลยเลยเลย
เบรก <chuckles> ไอ้เหี้ยมันลงได้ไงวะ
เอ๊ะไอ้เหี้ยกูบ่ล้ม แค่อะไรกูบ่ล้มไอ้เหี้ย
โอ้วะ เจ้าหนุ่มตีนกาวอะ
เอ้ยไอ้เหี้ย ขอร้องว่าพวกมึงอย่าไปซนเหี้ยหยังแล้วก็พลิกส่ำนั้นล่ะกูตายไอ้เหี้ย
บ่สนอยู่แล้ว
สไปเดอร์แมน
กูหมอบมันสิอยู่อยู่บ่วะ
นี่มันอยู่รอดได้วะ
อย่างที่
ลองเบิ่งดีกว่า
นี่เลย
อ้อ
เฮ้ย <chuckles> กายกรรมว่ะ
เฮ้ย
นักโชว์เนี่ย
อยู่ยังอยู่ โอ๊ยโอ๊ยแหลกแหลกแหลก
เหมือนจะแหลกเลย
บ่กูลุกยืนลุกยืนมันแหลกมันแหลก
กูยังมันแหลกเลยกูยังมึงจะเด้งไปมองใดมองนึงอ่ะ
<chuckles>
ยี่สิบกับร้อยอ่ะปั๊บ
มีหวัดเสียว
<chuckles>
อย่าเพิ่งพูด
หายไปในพริบตา ชี่ได้จากไปแล้วนะ อืม
กดแซดบ่ได้ ไอ
เฮ้ย้
ผิดทางบ่วะ
เฮ้ยกูว่าแบบนี้กูจั่งใดก็บ่หลุดวะ
เอาเรื่อง
สไปเดอร์แมน
อยู่ซั่นล่ะ เผื่อมีคนบุกตี้เรา ดักยิงนั่นน่ะ
มึงยิงได้สบายเลยอะ
พร้อมเขา
เออ
พร้อมอ่ะ
เขาอะต้องหันรถมาหา
ว่าเขาพร้อมมายิงกูอ่ะเขาพร้อม
โอ้ยยิงไม่โดนหรอก
พวกมึงขับรถดีๆเนี่ยเฮ้ยกูสิปลิวตกรถแล้ว
เอาเชียก็ได้เดี๋ยว ใครมีรถมา จอดเทียบมันแล้วมึงกระโดดไปเกาะรถประตูรถเลยนะ
เออ ก็ โดดไปเกาะมันเลยอะ
มึงเห็นตัวเป็นตัวเหี้ยแล้วเห็นกูเนี่ย
แล้วก็ไปกับมันเลยอะ
มึงก็
น้ำ
สืบ
ปืน
ก่อน
ความ
ยิงไงยิงหลังคาทะลุไปหาคนขับอะ
เออเดี๋ยวกูจะเล็งแล้วก็ยิงเขาคนขับเลย
บ่ ย่างย่างไปหม้องกระจกหน้าไงแล้วก็ยิงเลย
อ๋อ
ยิงทะลุกระจกอะ
โอ้ยไอ้เหี้ย
จีเนียสจัด
โอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเก็บตัวก่อนไอ้เหี้ย
กูเลยบอกว่ามึงกินน้ำอยู่ ไปเลย
เก็บตัวก่อนขอเสียของ
มึงอยู่ไหน
อยู่พูดนั้นอยู่หุ่ม หลังขับหลังไปหลังหันหลังหันหลังขับหลังขับหลัง กูเลยบอกว่าเอ้ามึงกินน้ำดีจังวะ
กูเปลี่ยนปืนแค่นั้นแหละไอ้เหี้ย
เนี่ยเด็ก อย่างใจบุญดิษเนี่ยครับ
เฮ้ยมันตีชุบได้อยู่มั้ง
นี่เลยอ่ะ
เอ้า
กด
นี่ไง
บ่เดี๋ยวกูเกิดแล้วกูกำลังไปหาพวกมึงกูสิไปรออยู่หม้องสะพานเด้อ
สไปเดอร์แมนนะ
เก็บของไว้นะ
เกิดไอเดีย โอ้
โอ้ยโคตรไกลอ่ะ
ไอ้เหี้ยซิทคอมจัด <chuckles>
เก็บ MP5 ให้กูครับ
จะเลือกทำไมวะเนี่ย อย่างวะเนี่ยสไปเดอร์แมนกู
แม่งกระเป๋าของฟงดองเลยไอ้เหี้ยว่ามันพังไปแล้วหรือ
ฟุ้งไปเลยอ่ะ
แล้วมัน ฟงก่อนแล้วค่อยตายเลยไอ้เหี้ยเป็นเหี้ยว่าบ่สมจริงเลยสัส
ไอ้เหี้ย
ให้ไปเลยอ่ะ
เฮ้ยฉลามฉลามฉลามเฮ้ยเฮ้ย แล่นแล่นแล่นไป
เอาบอกของมันหมดอะ เบิดยังของมันอะ
เป้าไหวไหมลูก
เดี๋ยวได้เสื้อ
เฮ้ย
เสื้อมัน
มันออกแล้วมั้ง
จริงจังมั้นี่ กระเป๋าหายไปไหน
บอมึงอยู่ไหน
สไปเดอร์แมนกูไอ้เหี้ย
มึงอายุไหนหรอ
กูต้องถามมึงมึงจะไปถามกูเฮ็ดหยังล่ะ
กูสิฮอดสะพานแล้ว
สะพานไหนวะ
สะพานไหนวะ
แต่สะพานเส้นเดียวแหละไอ้เหี้ยที่มึงสิไปกลับน่ะ
Z3อะ
ฮะ อยู่สะพานแท่สามอ่ะนะ
เออ
เหี้ย
พวกมึงอยู่ไหน
ไกลฮอดสะพานเนาะ ไอ้เหี้ย
เหี้ย หาจังไรเฮ็ด
อยู่ซื่ออะ
สไปเดอร์แมน
หายไปเลยอ่ะ See you again อ่ะ
บอกมันต้องจกกินน้ำอ่ะแล้วมันก็ หรือเป็นอย่างสักอย่างแหละแล้วมันก็เอาเสื้อกระเป๋าอ่ะกินน้ำเสร็จแล้วแล้วก็บินเล่สัตว์
บอกกูกำลังเอาอันนั้นไงเอาแบบเอาปืนมาซ่องเอาปืน
นี่ไง บ่
MP5 มาซ่อง
มันกินน้ำมันบ่แล้วน้ำมันหกใส่กาวมันไง
อ่า
กาวมันเลยแบบ
อ๋อ
มันมึนเนี่ย
ละลายเออมันมืนไง <chuckles>
ไอ้เหี้ย กาวยี่ห้อนี้
สไปเดอร์แมนกู <chuckles> ได้จากไปแล้ว
แล้วมืออย่างขี้เยอะ ไอ้ตัวมันร้อย
<chuckles>
เอ้ยฮอดแล้วฮอดแล้วเอ้ย
เลย นอนนอนร้อยอ่ะ
จอดจอดจอด เฮ้ยมามา
อ้าว
อ๋อเนี่ย
ไอ้เหี้ย
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ใจเลย
<chuckles> ถือไม้ขวิดอีกแล้ว <chuckles> <chuckles> เห็นไหม
เดี๋ยว
โอ้บ่เอาแบบนี้เสียเวลา
สไปเดอร์แมนนี่ก็
อ๋อกูอยากรู้ว่ามันสิฮอดบ่
โอ้กูบ่มารับแล้วนะ
เออเดี๋ยวกูไปเกิดเตียงเอง
มึงอะอยู่หน้า
ของบ่มีแล้ว
เดินหน้าอีก
เดินหน้าดูว่า
เออเพื่อมันไหลมันจะได้นี่
นี่
<chuckles> ก่อดีๆเด้อ
สไปเดอร์แมนนะ
ไปดิแม่ ไปดิแม่
น้ำหล่นใหญ่แล้วมันขาดเลยนะ
เออใหญ่ละลายไง
สงสัยตอนมันเบิดพลังวะ
อย่าไปแตะตีนตุ๊กแก
สไปเดอร์แมนเบิดพลังวะ
<laughs> ของปลอม
ของแท้
นี่ละก้อนหินเล็กๆนี่ละ
กระตุกปุ๊บปึ้ง ปั๊มนี่ปั๊มนี่ปั๊มนี่
ซอมบี้วะ คือว่ามีซอมบี้
เออกูว่าจันละ แปลกใจนะเนี่ย
นั่นไงนั่นไงลืมโพมาแล้วนะ
เออเอาอยู่ไหนเนี่ย เอ้ยมาแล้ววะ
กูคือลงมาได้
มาด้วยเสียง
บักขี้ออกจากลงรถด้วย
ไปแล้วเพื่อน เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอา
เออ มันเหยียบรถลงมาได้
เหยียบหัวน่ะ